สวัสดีครับ คันนี้เป็น LN111 ครับผม รถนำเข้าออสเตรเลีย sr5 บ้านเรานั่นเองครับ คันนี้วางเครื่อง KZ ครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ช่วงล่าง PROCOMP ครับผม บอดี้ยังเดิมบางครับผม สีก็ตามสภาพครับ มีรอยขีดข่วนบ้าง ทะเบียน หนึ่งแปดแปดแปด ครับผม ภาษีเต็มฮะ ยางขอบ สิบหก ยังใหม่อยู่ครับผม ดอกยังหนา แชสซีสวยครับ คันนี้ภายในเดิม แอร์เออร์เย็น เกียร์โฟร์ใช้ได้ปกติครับ เครื่องเสียง CD USB ใช้ได้ครบ เบาะเดิมครับ ชายบันไดไม่มีผุครับผม รถไม่มีชนนะครับผม ยาแนวเดิมทั้งคันครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกเม็ดครับผม KZ ตัวนอกครับผม แบตสองลูก ยี่สิบสี่โวลต์ หมุดไม่เคยแกะนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ โฟร์ wheel ใช้ได้ปกติครับผม